สวัสดีครับ พบกับผมกิกี้นะครับจากทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้ามาชม เกาะกลางน้ำของพวกเรานะครับ ว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ถึงสามารถที่จะ ปลูกบ้านหรือลงบ้านน็อกดาวน์ได้อย่างนี้นะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อที่เพจของเรานะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับช่างกี้นะครับ มาชมรายละเอียดของเกาะกันครับ รายละเอียดของเกาะตรงนี้นะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ต้อง ยี่สิบ เมตรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง ยี่สิบ เมตรเนี่ยจะทำให้ปลูกบ้านหรือว่าลงบ้านน็อกดาวน์แล้วพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าถ้าลงบ้านไปแล้วเราต้องมีพื้นที่เผื่อหน้าบ้านด้วยนะครับ พื้นที่รอบๆด้วยตามที่เห็นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดระยะมันแคบไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ขอบขอบบ่อเนี่ยมันพังได้นะครับ ขอบขอบเกาะมันพังเลยต้องมีการวางอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ นี่คือเหมาะสมสวยงามที่สุดนะครับสำหรับเกาะกลางน้ำก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เมตรครับ ส่วนบ่อน้ำรอบๆนะครับ มีขนาดความลึกอยู่ที่ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ขึ้นอยู่ระดับ สูงต่ำนะครับ ช่วงโค้งเว้าของบ่อฟรีฟอร์มนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมด้วยนะครับ ฝากอีกหนึ่งผลงานครับ เกาะกลางน้ำของเราครับ ขอบคุณมากครับ